ขนมปังอย่างเดียว อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ บองโก้ครับ สวัสดีครับ กินหน่อยครับ เอาไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ งับ นั่งลง นะบองโก้นั่งลงค่ะ ตอนนี้จะเป็นการสาธิตวิธีให้อาหาร
จระเข้
จระเข้ไม่ใช่ หมาที่ดุที่สุดในประชานิเวศสาม คือบองโก้นี่เอง นี่คือการให้อาหารต้องระวังอย่างอย่าให้เขางับนิ้ว คอยลูก เอาใหม่ สวัสดีครับ หลังตรง น้ำหน้าเศร้า ความอยากงับเข้าไป ต้องให้ค่อยๆนะคะ
นี่ขนมปังมานี่
เพราะว่า จะงับนิ้วขาดได้ เพราะว่าดุมาก
อันนี้คือขนมปังนะครับ อันนี้คือหมาจุ่นกำลังงงนะครับ คอย
ดึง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 งานไง
เอามานี่เอามานี่
ไปอีกหนึ่งชิ้น นี่ขนาดว่ากินข้าวไปแล้ว กินขนมปังไว้เฮ้ยไปหนึ่ง ก้อนแล้ว ตอนนี้บองโก้ก็ยังหิวสม่ำเสมอไม่มีเปลี่ยน อืม
ดึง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 นั่งลงมังโก้ ดึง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 
อืม มันช่างอร่อยเสียนี่กระไร
คือหมานักกล้ามนั่นเอง ก็ ดึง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 
นั่งลง
ดึงดึงอีเดอ